ท่านประธานที่เคารพ วัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการ การบริหารการแผ่นดินนะครับที่ได้จัดทำรายงานเรื่องการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านฉบับนี้เข้าสู่ที่ประชุมของวุฒิสภา ที่พูดเช่นนี้เพราะว่า โดยความเชื่อและโดยหลักการที่ยึดมาโดยตลอดก็มีความเชื่อว่าคำตอบทั้งหลายอยู่ที่หมู่บ้าน มหาตมะคานธีได้พูดคำคำนี้ไว้หลายสิบปีมาแล้วว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้าน ฉะนั้นการที่คณะกรรมาธิการสนใจเรื่องคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยก็ตรงกับใจที่คิดมาโดยตลอดนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยถ้าได้ดูรายละเอียดของรายงานฉบับนี้จะเห็นว่า5พื้นที่5จังหวัดที่ทางกรรมาธิการได้ลงไปนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ บุรีรัมย์ชลบุรีกำแพงเพชรหรือประจวบคีรีขันธ์ ใน5จังหวัดเนี่ย ถือว่าอาจจะเป็นตัวแทนของ หมู่บ้านในจังหวัดที่อาจจะครบถ้วนเกือบจะทุกภาค ก็จะเป็นได้นะครับ ผมที่ลุกขึ้นมาพูดเพราะว่า ท่านได้เลือกสุรินทร์ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมเกิดนะครับ และหมู่บ้านเทนมีเนี่ยถือเป็นหมู่บ้านที่ คนสุรินทร์มีความภาคภูมิใจ ค่อนข้างมาก ที่พูดเช่นนี้เพราะว่า อยากจะเรียนท่านกรรมาธิการและท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่า โดยความสำคัญ ของหมู่บ้านเทนมีที่ท่านได้ ให้ความกรุณาไปเยี่ยมไปเยียนนั้นเนี่ย ผมได้มีโอกาสคลุกคลีตีโมงมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะ แล้วหลังจากมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปี 39 เรื่อยมาเนี่ย ก็สนใจศึกษาคำตอบในหมู่บ้านแห่งนี้มาโดยตลอด เนื่องจากมีความเชื่ออย่างที่ว่าว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้าน และหมู่บ้านตัวอย่างที่สำคัญเนี่ย น่าจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้หลายหมู่บ้าน สามารถจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนและพัฒนาได้ นั้นเทนมีถือเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นตัวอย่างได้ ในเอกสารของคณะกรรมาธิการได้พูดถึง ความเด่นและความเข้มแข็งของกองทุนหรือหน่วยงานต่างๆอย่างน้อย 5-6 หน่วยงานในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการ กลุ่มแก้ไขปัญหาความยากจนกลุ่มอสม.กลุ่มอปพรกลุ่มพัฒนาสตรีกลุ่มสัมมาชีพชุมชน นี่เป็นรายงานที่ คณะกรรมาธิการได้ศึกษาไป แต่เข้าใจว่าการศึกษาคงใช้เวลานานพอสมควร ปรากฏการณ์ที่พัฒนาต่อเนื่องของ หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย ซึ่งว่าไปแล้วทั้งประเทศไทยหมู่บ้านก็มีอัตราประชากร 400-500 คนประมาณนี้แหละหมู่บ้านไทยนะครับและคนที่อยู่ก็จะเป็นผู้สูงอายุบวกเด็กเล็ก กำลังแรงงานก็คงไปขายแรงงานอาจจะมาตามฤดูกาลบ้าง นั่นในขณะที่เรามี6กลุ่มที่กรรมาธิการได้ศึกษาแล้วเนี่ย ผมเห็นพัฒนาการของกลุ่มต่างๆมันเคลื่อนไปข้างหน้าอีกหลายกลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกองทุนพันธุ์ข้าว ซึ่งถือเป็นหัวใจใหญ่มาก ของอีกโมเดลหนึ่งในสุรินทร์ เพราะสุรินทร์ท่านก็รู้ว่าพันธุ์ข้าวหอมมะลิมันยิ่งใหญ่มาก นั้นการที่หมู่บ้านได้ตั้งกองทุนพันธุ์ข้าวขึ้นมาเนี่ย ถือเป็นการตีเข้าไปถูกจุดที่สำคัญของคนสุรินทร์ ถ้ากองทุนที่มันงอกงามไพบูลย์ขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงเนี่ยโดยมีกองทุนสนับสนุนจากหมู่บ้านแห่งนี้จะกระจรกระจายไปยังหมู่บ้านอื่นๆด้วยนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งที่มันเกิดความขับเคลื่อนไปข้างหน้า ประการที่สอง ผมคิดว่า จากเอกสารของกรรมาธิการพูดถึงเรื่องอาชีพหลักไม่ว่าจะเป็นการทำนาอาชีพเสริมการทอผ้าปักเย็บเสื้อผ้าเกษตรหรือโอท็อปและวัดวิถี ซึ่งเอกสารชิ้นนี้ลงรายละเอียดไปแล้ว แต่อยากจะเรียนว่าพัฒนาการของอาชีพมันไปไกลขึ้นทุกวัน เนื่องจากว่ากลุ่มเนี่ย เขาให้ความสนใจในการทำประชาคมหมู่บ้าน ประชาคมหมู่บ้านเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เป็นเรื่องใหญ่มากและถือเป็นโมเดลตัวอย่างของบ้านเทนมีนี่แหละครับ ประชาคมหมู่บ้านเนี่ยขณะนี้ไปไกลถึงขั้นการดูแล 7-8 อย่างด้วยกัน หนึ่งเรื่องอบายมุขเขาเข้มงวดเรื่องยาเสพติดกับการพนัน อันนี้เป็นตัวอย่างได้เลย กับสองเนี่ยเขาพิทักษ์รักษาป้องกันขโมยขโจรดูแลทรัพย์สินร่วมกัน ประการที่สามเนี่ยเขาทำเรื่องสาธารณประโยชน์จะขุดลอกคลองร่วมกันไหมจะกั้นรั้วตรงนี้ไหมจะป้องกันไฟป่าป้องกันน้ำแล้งยังไงเขาทำร่วมกัน ประการที่สี่เขาเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ให้เป็นตัวอย่างที่ดี และอีกประการหนึ่งที่ผมให้ความสนใจเนื่องจากเป็นประธานกรรมาธิการสังคม และเรากำลังศึกษาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว ประชาคมหมู่บ้านเขารวมกลุ่มกันยุติความรุนแรงในครอบครัวและในสังคม ประเด็นที่สำคัญนะครับ และผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่กรรมาธิการศึกษาเนี่ย ขณะนี้พัฒนาการของหมู่บ้านมันไปไกลเป็นถึงการทำประชาคม ร่วมกันในการจับประเด็น 5-6 เรื่องเนี่ยมาเสริมต่อไป อีกประเด็นหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ หมู่บ้านเทนมีให้ความสนใจมากก็คือการ ที่จะ ส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้าน ในเอกสารก็เขียนไว้บ้างครับ ก็คือเรามีคนเฒ่าคนแก่ ที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชนอยู่ หลายคนนะบางคนเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงมากเลยเราอยากจะขึ้นบงขึ้นบ้านตั้งสงตั้งศาลต้องไปที่นี่แหละครับ ไปเชิญตัวมาเลย มาช่วยทำเป็นพราหมณ์ให้ ก่อสร้างที่นี่ก็เด่นฮะ เป็นครูก่อสร้างที่มีฝีไม้ลายมือโบราณอยู่ที่นี่ นะครับและยังมีของการมัดหมี่ สุรินทร์อาจจะคุ้นกับเรื่องการทอผ้า นะผ้าโฮลนะครับซึ่งดังมากนะครับ ขณะเดียวกันการมัดหมี่ก็ไม่ด้อยที่นี่ก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านที่เก่งเรื่องมัดหมี่มาก ซึ่ง 3-4 กลุ่มเนี่ยกำลังเป็นฐานพัฒนาไปสู่การให้ความรู้คนรุ่นต่อไป ซึ่งเหมือนที่ท่านต้องการนั่นแหละครับนั่นนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นการต่อเติมเสริมแต่งที่มันขยายฐานความคิดขึ้นไปเรื่อยๆของหมู่บ้านแห่งนี้ ประเด็นสุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับ ในข้อเสนอของกรรมาธิการเนี่ยผมสนใจมากเลย ท่านเสนอได้ดีมาก และผมคิดว่าตรงเป๊ะเลย เรื่องแรกที่ท่านเสนอเนี่ยในเชิงปฏิบัติเนี่ยชัดมากเลย คือมันมีหมู่บ้านมันจะมีคนมารุมมาตุ้มลงมาเยอะเลยนะเดี๋ยวก็มีโน่นเดี๋ยวก็มีนี่ลงไปเต็มเลย แต่ มองผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหลักหัวต่อยังไง นั้นท่านเสนอว่าท่านต้องเป็นหลัก ผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นหลักรู้ว่าใครมาในบ้านเรา เคยมีตัวอย่างหนึ่งฮะ สมัยหนึ่งเขามีการเก็บข้อมูลเรื่อง ท้องไม่มีพ่อ ท้องไม่มีพ่อนะครับ ผมไปจังหวัดไหนก็ตามผู้ว่าอุทธรณ์กับผมตลอดเลยครูทำไมบอกจังหวัดผมมีผู้เด็กไม่มีท้องเยอะกว่าเพื่อนหรอผมไม่รู้เรื่องเลย ผู้ว่าไม่รู้เรื่องเลย นั่นกำลังจะเห็นกำลังจะบอกว่าที่ท่านเสนอตรงเป๊ะเลยว่าใครจะเข้ามาในหมู่บ้านเราเนี่ยจะมาทำอะไรผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ กองทุนหมู่บ้านต้องเป็นหลัก กรรมการหมู่บ้านต้องเป็นหลัก อันนี้ถูกฮะไม่เช่นนั้นใครจะไปทำอะไรในบ้านเราตั้งกลุ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย นั้นข้อเสนอนี้ ผมคิดว่าตรงเป๊ะและเป็นข้อเสนอที่ในเชิงปฏิบัติที่มีคุณค่ามาก และควรจะเป็นหลักการด้วยซ้ำไปว่าต่อไปนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยใครเข้ามาในบ้านเรา เข้ามาเราก็ต้อนรับจะเข้ามาทำอะไรก็ต้องบอกเรานะครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข้อเสนอข้อสุดท้ายนะครับก็คือ การมีกรรมการหมู่บ้านในฝ่ายเด็กและเยาวชนอันนี้ทันสมัยครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก ถ้าไม่ฟังเขาจะคุยกันไม่รู้เรื่อง นั้นโดยข้อเสนอโดยรวมผมเห็นด้วยทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าได้ขยายความต่อเติมว่าพัฒนาการของหมู่บ้านนี้มันไปไกลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ถือเป็นคำตอบที่ตรงกันว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้านขอบคุณท่านประธานครับ